โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Macbook Pro สิบสาม นิ้ว สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็น แรม สิบหก กิกนะครับผม เปิดสเปคให้ดูก่อน นี่นะครับ เป็น Pro สิบสาม นิ้ว สองพันสิบเจ็ด Two Thunderbolt สาม port นะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า สองจุดสาม Memory สิบหก กิกนะครับ Storage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ อุปกรณ์มีให้ครบกล่องนะครับ จะเปิดให้ดู อยากให้ดูรีวิวรอบๆเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้รอบชาร์จอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ คือเพิ่ง เพิ่งใช้ไปได้แค่ชาร์จไปแค่ครั้งเดียวครับ ตัวเครื่องใหม่มาก power เนี่ยนะครับ เนี่ยเพิ่งใช้ไปแค่ รอบชาร์จมันเพิ่งแค่หนึ่ง หนึ่งครั้งอะครับผม สภาพใหม่ครับ ให้ดูรอบๆเครื่องก่อนละกัน โทษนะครับ นี่นะครับ มีคีย์บอร์ดนะครับผม ตัวนี้จอใสๆเลยครับ สวยๆเลย ขออนุญาตพับให้ดูนะครับ ตัวนี้ยังมีประกันหน้าจออยู่นะครับ จอลอกจอเป็นรอยเลยสามารถไปเคลมได้ที่ Apple เลยนะครับ ตัวนี้ใหม่มากครับ ให้ดูรอบๆเครื่องก่อน ตัวเครื่องสวยครับ ตามมุมตามอะไรสวยนะครับ ตัวนี้ ให้ดูแบบมีรอยเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานนะครับ คือมันไม่เยอะครับ เป็นจุดๆมากกว่าครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ตามขอบตามมุมอะไรสวยๆเลยครับ นี่นะครับ แจ็ค สามจุดห้า นะครับ มีด้านล่างนะครับ ฝาล่างสวยๆครับผม ตัวนี้คุ้มนะครับ ได้ไปคือมีกล่องมีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับ นี่ครับ มีกล่องมันแล้วก็ มีอะแดปเตอร์ชาร์จ ตัวนี้น่าจะ หกสิบเอ็ด วัตต์ นี่นะครับ หกสิบเอ็ด วัตต์ Type C นะครับ ตัวจอสวยครับ ตัวจอไม่มีรอยเลย สภาพดีมากครับตัวนี้ Pro สิบสาม นิ้ว สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวลงแอปให้พร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีตัดต่อแอปแต่งรูปอะไรพวกนี้ครับ ฝากด้วยนะครับ Macbook Pro สิบสาม นิ้ว สองพันสิบเจ็ด แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สามารถมาต่อรองราคาได้ที่หน้าร้านนะครับ หรือจะลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ